ทำนายฝันพร้อมเลขเสี่ยงโชค ฝันเห็นขวด ผู้ใดฝันเห็นขวดแก้ววางเรียงราย หรือขวดใส่น้ำเต็มเกือบทุกขวด ทำนายว่าท่านจะได้รับข่าวดีหรือลาภยศทางไกล แต่ถ้าท่านฝันเห็นขวดเปล่า ทายว่าจะถูกหลอกลวงหรือถูกขโมยทรัพย์สิน แต่ถ้าฝันเห็นขวดแตกกระจาย ทายว่าท่านจะเกิดการทะเลาะวิวาทค่ะ เลขเสี่ยงโชค 22 28 29 289 282 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ